วิวขนม บ้านโกไข่นะคะ นอกจากมีเปี๊ยะกุหลาบซึ่ง เหลือไว้ให้เราแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมีขนมมารีวิวนะคะ นั่นก็คือขนมบ้านโกไข่นั่นเองนะคะ คือตอนแรกค่ะซื้อมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เปี๊ยะกุหลาบนะคะ อันนี้เปี๊ยะกุหลาบที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ นี่คือปรากฏว่าโดนกินไปแล้วนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็เลยจะมารีวิวเค้กไข่ถ้วยนะคะของอ่าขนมร้านบ้านโกไข่จังหวัดระยองนะคะ ที่ขึ้นชื่อเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเปิดออกมาจะมีหน้าอะไรนะคะ นี่จะเป็นเค้กไข่ถ้วยนั่นเองแพงแพงแพงนี่มีหน้าลูกเกดนะคะ หน้าลูกเกดแล้วก็หน้าฝอยทองนะคะทุกคนซึ่งเป็นเค้กนิ่มนะคะ เป็นคัพเค้กนั่นเองนะคะ เค้กไข่ นี่เดี๋ยวเราจะลองกินที่เป็นลูกเกดกันนะคะอืมอร่อยค่ะ ขนมบ้านโกไข่นะคะ ขึ้นชื่อคุณภาพแล้วก็ความอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปี๊ยะกุหลาบหรือว่าขนมต่างๆนะคะ ที่เขามีขายในร้านนะคะอันนี้ อันนี้เปี๊ยะกุหลาบอืมอืมเราจะกิน หน้าฝอยทอง ช่วงนี้กินขนมเยอะ ทุเรียนก็เยอะ มะม่วงก็เยอะนะคะ บ้านเรา น้ำหนักขึ้นอืมฝอยทองนี่ก็อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ หอมๆอืมอืม อันนี้เค้กไข่ถ้วยนะคะ เราก็จะชอบหน้า หน้าฝอยทองนะคะ หน้าฝอยทองเขาจะมีความแบบฉ่ำฝอยทองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าลูกเกดเนี้ย มันจะแห้งไปหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นฝอยทองนะคะ กินแล้ว คือจะมีความฉ่ำอยู่ใน อยู่ในเค้กนะคะ ก็คือจะไม่ติดคอว่างั้นเถอะ อืม เอาล่ะ กินขนมนะคะ บ้านโกไข่กัน แล้วก็เราจะต่อด้วยเปี๊ยะกุหลาบ <laughs> มีคนมาแอบกินของเรานะคะ นี่เปี๊ยะกุหลาบก็จะมีข้างในก็จะมีหลายไส้นะคะ อืม มันก็อร่อยมากอะค่ะ ใครไประยองนะคะ สามารถแวะซื้อได้อะค่ะ ก็มารีวิวนะคะ รีวิวขนมบ้านโกไข่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กไข่ถ้วย หรือจะเป็นขนม อ่า หน้าแตก หรือว่าเปี๊ยะกุหลาบนะคะ ก็อร่อยทุก ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางไประยองนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อนะคะ บ้านขนมบ้านโกไข่ได้นะคะ ตาม อ่า ปั๊มนะคะ เขาก็มีขายนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นขนมที่มีความอร่อยนะคะ ขึ้นชื่อของระยองนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มากินขนมบ้านโกไข่กันเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอตัวไปกินขนมต่อก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทานแต่พอเหมาะนะคะ อ่า ออกกำลังกายด้วยเนาะ เพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรงนั่นเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ